สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาหนังสือซักซ้อมแนวทางปฏิบัติ การเบิกจ่ายเงินรางวัลประจำปี หรือเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ หรือเงินโบนัส ถ้าเราพูดคุยกันทั่วไป ในหมู่ของพนักงานท้องถิ่นเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าเป็นเงินโบนัสก็ได้นะครับ ทีนี้กรณีที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ กรณีของพนักงานจ้าง ซึ่งสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วเขามีระยะเวลาในการปฏิบัติงานจริงเนี่ยไม่น้อยกว่า 8 เดือนนะครับ แล้วก็ได้รับการประเมินผลการปฏิบัติงานไป 1 ครั้ง ไม่ต่ำกว่าระดับดี ต่อมาเสียชีวิตก่อนสิ้นรอบประเมิน ประเด็นก็คือถามว่าเขามีคุณสมบัติที่จะได้รับเงินรางวัลประจำปีหรือไม่ ในเรื่องนี้นะครับ ทางสำนักงานกจกทและกอบต.ได้มีหนังสือซักซ้อม แนวทางปฏิบัติในเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังสือว 5401 ลงวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 เรื่องซักซ้อมแนวทางปฏิบัติการเบิกจ่ายเงินรางวัลประจำปี โดยในรายละเอียดเนี่ยนะครับ ก็คือ ตามที่เขาได้มีการ ออกหลักเกณฑ์นะครับ ประกาศหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการกำหนดเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษหรือเงิน อันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปี สำหรับข้าราชการพนักงานท้องถิ่นลูกจ้าง ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2566 ตรงนี้เนี่ย สำนักงานกจกทและกอบต.ในการประชุมครั้งที่ 8/2568 เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2568 เขามีมติเห็นชอบ กำหนดแนวทางปฏิบัติในการเบิกจ่ายเงินรางวัลประจำปี กรณีพนักงานจ้างเนี่ยนะครับที่สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีระยะเวลาปฏิบัติงานจริงไม่น้อยกว่า 8 เดือน ได้รับผลการประเมินการปฏิบัติงาน 1 ครั้งไม่ต่ำกว่าระดับดี ต่อมาเสียชีวิตก่อนสิ้นรอบประเมิน ถือว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนและมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขามีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินรางวัลประจำปี การจ่ายเงินเนี่ยให้จ่ายตามสัดส่วนของระยะเวลาที่ได้ปฏิบัติงานจริง และใช้อัตราค่าตอบแทนเดือนสุดท้ายเป็นฐานในการคำนวณการจ่ายเงินรางวัลประจำปีนั่นเองนะครับ